วันก่อน 2-3 วันมีเด็กมานักเรียน บอกว่าเอากรรมฐานเด็กๆลูกอย่าไปเอาอะไรเยอะเราเป็นนักเรียน ใครมีลูกมีหลานทำแบบนี้โชคดีเรียนเก่งหมด ใช้เวลาไปถึง5 นาทีเพราะเขาจะต้องอ่านหนังสือเยอะต้องเตรียมสอบมากมันเครียด อยากทำตามใจแม่ก็อยากทำหนังสือก็ต้องอ่าน ติวก็ต้องติวใช่ไหมโยมเนาะความจำหนังสือก็เยอะแล้วต้องมาจำบทสวดมนต์อีกนะ เขาไม่เป็นไร เพราะคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสอนพุทโธ2 คำไปพระนิพพานกันเต็มไปหมดเลย ใช่ไหมโยม ถ้าเขาสวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนได้ให้เขาสวดไป ถ้าเขาสวดไม่ได้กับพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาได้ไหม เอาได้เขาสวดไปถ้าเขาไม่ได้ตั้งนะโม3จบได้ไหม ถ้านะโม3จบได้ใช้ได้ตั้งนะโม3จบจบแรกนึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหมดตั้งแต่อดีต มาจนถึง ช่วงนี้ จบที่2นึกถึงองค์ปัจจุบันของเราที่ท่านเอาคุณงามความดีมาให้จบที่3นึกถึงพระพุทธเจ้าที่จะเกิดต่อจากองค์ปัจจุบันของเราไปในอนาคตทั้งหมด น้อมเอาคุณพระพุทธเจ้ามาอยู่ในดวงใจบอกเขา เขาถามน้อมยังไงก็นึกนะนึกรูปลูก นะนึกหรือนึกถึงพ่อถึงแม่ก็ได้นึกเห็นพระพุทธรูปอยู่บนศีรษะนี่หรืออยู่ในอกนี่ นะ แล้วก็ตั้งนะโม3จบว่าแค่นั้นนะและอธิษฐานไปเลยว่า ขอให้ข้าพเจ้าหรือหนูหรือกระผมหรือดิฉันอะไรก็ได้ เป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณดีเรียนรู้เข้าใจง่าย ประสบความสำเร็จในด้านการเรียนการศึกษาตามปรารถนาทุกประการสาธุ เท่านี้นะลูกนะ โอ้ฉลาดหมดเก่งหมดเช้ามาเอาแค่นี้ เย็นก่อนนอนเอาเท่านี้ ถ้าอยากจะเอาดีกว่านี้อีกนิดนึง ก่อนอ่านหนังสือก็ ทำอย่างนี้ อ่านจบก็ทำอย่างนี้ ความจำดีพิเศษ สมองนี่ไบรท์มาก เอาอยากเอาของดีของครูบาอาจารย์อีก เอาคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิ เท่านี้ ญาติโยมก็ทำได้นะ ทุกคนนะ ใครเป็นแม่บ้านพ่อบ้านหุงข้าวให้ลูกกินนะว่าคาถานี้ ลูกเรียนเก่ง ลูกไม่ดื้อเคารพพ่อแม่ เราสมองดีไม่อัลไซเมอร์ ไม่หลงลืม